ชั่วคราวจากมวลน้ำที่ท่วมสูง แต่มีการเสริมกำลังการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้ากระบี่จังหวัดกระบี่และโรงไฟฟ้าขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชทำให้ระบบไฟฟ้าภาคใต้นะคะมีเสถียรภาพและมั่นคงค่ะทั้งนี้นะคะทางกฟผ.ได้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบสถานีไฟฟ้าแรงสูงทุกแห่งเพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะแล้วก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งเคียงข้างคนไทยทุกวิกฤตเพื่อก้าวผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างเข้มแข็งนะคะวันนี้ต้องส่งกำลังใจให้เพราะในส่วนของทางกฟผ.เองนะคะก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเช่นเดียวกันแต่ยืนยันว่า ไม่มีผลนะคะในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของการที่เกี่ยวกับความมั่นคงของระบบไฟฟ้านะคะเพราะว่าเขาสามารถที่จะมีการเสริมกำลังการผลิตนะคะจากโรงไฟฟ้าที่อยู่ในพื้นที่ข้างเคียงนะคะก็ทำให้ระบบไฟฟ้าของภาคใต้มีเสถียรภาพแล้วก็มั่นคงบอกปีนี้หนักมากจริงๆนะคะในแต่ละพื้นที่ทางด้านของภาคใต้โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานี่แทบทุกอำเภอนะคะที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะส่วนในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปที่คุณใบตองตึงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณใบตองตึงจะเพิ่มเติมคู่ขนานลอยฟ้าที่มีอุบัติเหตุในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ
ใช่ครับจุดที่อุบัติเหตุเมื่อกี้ครับเราจะอยู่ก่อนถึงทางเลี้ยวที่จะไปใช้ทางด่วนนะครับ
ค่ะ
ใช้ทางด่วนที่รัฐนะครับ ขณะนี้นะฮะมันคล่องตัวแล้วเพราะว่าจะมีรถเก๋งที่ก็ขับไม่ได้ทางสีขาว
ค่ะ
จอดอยู่ทางซ้ายมือนะครับซ้ายมือ
อืม
รถก็เริ่มคล่องตัวขึ้นแล้วนะครับและมีเจ้าหน้าที่นาย
ค่ะ ค่ะ
ยืนดูแลอยู่แล้วคงจะรอรถยกนะครับเพราะว่าขับไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืมค่ะ
หน้ารถต้องรถยกไปเลยครับ
เอ๊ะแบบว่าปกติแล้วมันโล่งใช่ไหมคะมันถึงได้ชนกันหลายคันมากขนาดนั้นเนี่ยค่ะ
ครับคงจะใช้ความเร็วฮะพอดีโล่งแล้วอ่ะอาจจะใช้ความเร็วแล้วคงจะ
ค่ะ อืม
มันจะเป็นทางเหยียดที่อาจจะมีรถคันไหนที่เขาขี่กระทันหันหรือเปล่าก็เลยหลัก
อืม
ที่ผมเดาเนาะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรเราคาดการณ์
ครับครับ
แต่ว่าอย่างน้อยไม่มีคนเจ็บใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยค่ะ
ครับ ครับแล้วอย่างนี้ครับพอพ้นจุดเนี่ยมันจะคล่องตัวมากแล้วแล้วก็เริ่มทำความเร็วกันมากเลยนะครับเริ่มชดเชยเวลาเป็นอะไรไม่ทราบต้องบอกสมาชิกระวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผลแล้วก็ขับกันใหญ่เลยนะครับที่มาผมต้องหลบซ้ายให้พวกเขา
อืม
ครับ
อืมค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะโอเคขอบคุณ
แล้วก็ตลอดทางมาก็ไม่มีปัญหานะครับถึงได้พระรามแปด
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งกลับกันก็คล่องตัวมากเลยครับไม่มีปัญหาแดดแรงครับ
ค่ะ <chuckles> ทุกคนบอกว่าแสงแดดข้างนอกแรงมาก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
สัก11 โมงนะออกไปตากแดดได้จะได้วิตามินดีเยอะครับ
<chuckles> เกรียม <chuckles> ไม่เกรียมเลยอะค่ะ
หมอบอก ไม่นะสัก15 นาทีคุณหมอก็แนะนำมานะฮะที่ข้อมูลนะครับ
อืม อ๋อ เอาเช้าๆดีกว่าค่ะที่เราจะเจอแสงแดดช่วงเช้า
แล้วเช้านี้จะได้ไม่เกรียมมันคือผิวจะคล้ำมาคุณหมอบอก
อ๋อเหรอคะค่ะ
นะครับ ลองหาข้อมูลดูได้ครับเพราะช่วงเช้าเนี่ยส่วนใหญ่เราจะได้ข้อมูลว่า
ค่ะค่ะ อืม
มันจะมีวิตามินเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่า
อา ค่ะ
มันจะได้ความคล้ำมากกว่าแต่เอาจริงๆ
อา
คุณหมอบอกว่าตั้งแต่11 โมงนะประมาณนั้นแล้วตากสัก15 นาที
ค่ะ
นะครับ
อา
15 นาทีจะได้วิตามินดีเยอะถูกผิดอยู่ที่คุณหมอนะครับคุณหมอแนะนำมา
อืม <chuckles> ค่ะ แต่ว่าคนจะไม่ยอมออกไปไหนได้ตอนช่วงเที่ยงๆอย่างนี้ไม่ไหวค่ะ
ครับ ครับครับแต่15
ค่ะ
นาทีนี่ก็คงจะไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่แล้วไม่เกรียมเพราะเดียว15นาทีนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ลองดูแล้วกัน ขอบพระคุณครับคุณบุญยนุชครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณสองใช้เส้นงามวงศ์วานที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีรถจอดเสียสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ล่าสุดบอกว่าขึ้นคะ
ค่ะคือเราก็งงมากนะคะในขณะที่พวกเรากำลังแบบ
อืม
มุ่งมั่นแล้วก็เต็มที่ตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงออกไปให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ทุกภาคส่วนสภาทุกสภากำลังนะคะโดย
ค่ะ อืม
มีการบูรณาการกันอยู่ที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของ ส่วนหน้าที่ค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่ซึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มีข่าวนี้เข้ามาก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็รีบแก้ข่าวด้วย
อืม อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็คือขอความร่วมมือทุก
ค่ะ
สื่อมวลชนที่ได้เห็นค่ะไม่เป็นความจริงค่ะในส่วนทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค
ค่ะ อืม
4ยืนยันว่าข่าว
ค่ะ
fake news ค่ะค่ะ
คือทุกคนเป็นห่วงกันเลยพอเห็นข่าวนี้ออกมาแล้วแม้แต่สื่อหลักเองก็มีการแจ้งข่าวนี้แล้วก็ใน Social นี่ก็โอ้โฮออกมากันเยอะแยะมากมาย
เร็วมากนะคะ
เร็วมากใช่ๆค่ะ
คือตัวดิฉันเนี่ยรู้สัก 5 นาทีกำลังเขียนข่าวเพื่อ
อื ม
จะทำกราฟิกอยู่เลยมาแล้วค่ะทุกสื่อทุกสายก็โทรกันเข้ามาทั้งส่วนตัวเพราะว่าพี่มองว่า
ค่ะ ค่ะ จริง อืม ค่ะ
ตอนนี้ในขณะที่เราก็
กำลังตกใจกันอยู่นะเหนื่อย
ท้อเหมือนกันนะคะว่า เราก็ช่วยกันแบบว่าในส่วนอของ
ค่ะ อื
ที่มาบูรณาการ
มๆค่ะ
ทุกส่วนเช่นปภ.
ค่ะ
ทรัพยากรน้ำหรือแม้แต่กองทัพภาคที่
ค่ะ
4ที่มี
อืม
แบล็คฮอค2 ลำนะคะแล้วก็อื่นๆค่ะแม้แต่กองทัพเรือเรือตกตรีนฤเบศรก็มาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เราก็ขออนุญาตแจ้งพี่น้องประชาชนที่ฟังรายการอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าช่วยกันแชร์ได้หรือ
อืม
บอกเล่าข้อเท็จจริงได้ทางเราขอยืนยันว่าไม่มีเฮลิคอปเตอร์ตกนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คืออย่างบางคนนะมีการโพสต์ให้เห็นว่าเห็นเฮลิคอปเตอร์กำลังบินแล้วเหมือนกับว่าหายไปหรืออะไรยังไง
ตอนนี้ภาพ
โอ้โฮเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะคะเรา
AI เราต้อง ใช่
แบบเออ
AI มีความเหมือน มีทั้งโทษและคุณเหมือนกันนะคะในการทำที่เหมือนจริงหรือใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะดิฉันก็คาดหวังเหลือเกินว่าตอนนี้เหมือนเราอย่าซ้ำเติมในกรณีบางอย่างซึ่งพอข่าวเนี้ยคนก็จะยิ่งแย่ว่า
อืมจริง ค่ะ ค่ะ อืม จริง ความรู้สึกใช่ไหม
ประชาชนยังอยู่ในบ้านอยู่ตั้ง 3-4 วันไม่ได้ทานข้าวแล้วฮอเจ้าหน้าที่ยังมาตกอีกคือ
อืม ค่ะ อืม
คนที่ห่วงใยเขาก็จะเซนซิทีฟมากๆอันนี้เข้าใจค่ะและขอบคุณที่เป็นห่วงพวกเรานะคะตอนนี้
อื มเข้าใจ ค่ะ
หาดใหญ่หนักมากหนักหนักจริงๆค่ะแล้วตอนนี้ก็คือยังไม่ลดเลยนะคะฝนยังตกอยู่ค่ะ
ค่ะ อืม กำลังใจค่ะของเจ้าหน้าที่แต่ละคนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ส่งกำลังใจให้อืม
ขวัญกำลังใจดีมากที่เรามีผู้นำมาตั้งแต่รัฐบาลนะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกระทรวงกลาโหมกองทัพบก
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้บัญชาการทหารบกก็ยิงตรงสั่งตรงสั่งการตรงมายังกองทัพภาคที่4โดย
อื ม ค่ะ
พลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่4ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเนี่ยไปลง ก็เรียกลงพื้นที่ด้วยตัวเองอยู่ทุกวันทหารทุกคนตอนนี้
ค่ะ
บอกถามว่าล้าไหมล้าแต่ใจเรายังสู้ค่ะบางคนเนี่ยนะคะคือบ้านตัวเองก็น้ำท่วมสูงญาติพี่น้องตัวเองยังขาดการติดต่อแต่เราอะก็ยังต้องหมุนกำลังพลกับเครื่องมือที่สามารถให้การช่วยเหลือได้ลงไป
อืมๆ ค่ะ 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 อืม
ทุกจุดจริงๆแต่ว่าความช่วยเหลือเนี่ยอาจจะยังไม่ทั่วถึงเพราะเราต้องจัดลำดับความสำคัญนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ในพื้นที่ที่อย่างผู้ป่วยติดเตียง
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะตั้งศูนย์อพยพที่มทบ42แล้วก็ตอนนี้ที่เหมาะที่สุดก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลมอหาดใหญ่ซึ่งสูงค่ะค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่คือที่สูงที่สุดใช่ไหมคะค่ะ
แล้วก็ขนย้ายทาง
อืม
อย่างออกซิเจนนะคะตอนนี้ภาพคือเราใช้ฮอในการขนลำเลียงถังออกซิเจนได้ทีละ5ถังลงไปหลังคาดาดฟ้าของโรงพยาบาลหาดใหญ่เพื่อหย่อน
อ๋อ
อุปกรณ์อาหารน้ำดื่มลงไปที่นั่นช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ห้อง ICU เพราะมันโดนตัดน้ำและไฟไปนานแล้วอะค่ะก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้ป่วยโรคไตอย่างเงี้ยค่ะที่หนักเราก็ต้องมีการเข้าไปใช้รถ
อืม เคลื่อนย้ายเนี่ยค่ะ
สูงของทหารรถ FTS นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
ทุกสภาพกำลังเลยตอนนี้ค่ะ
คือรู้เลยเพราะว่าอย่างวันแรกนี่เราก็จะเห็นแล้วว่าหน่วยทหารเนี่ยเข้าไปตั้งแต่ในช่วงที่แบบน้ำเนี่ยเริ่มเข้ามาในพื้นที่แล้วแบบว่าน้ำมันแรงมากเสี่ยงมากแต่ก็จะเห็นแล้วเป็นแนวหน้าจริงๆนะคะที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
คือเราเห็นแล้วเรารู้สึกเลย
ค่ะเข้าไปก่อนเลยค่ะค่ะ
รู้สึกแบบอุ่นใจมากๆแล้วก็ให้กำลังใจมากๆจริงๆเพราะรู้ว่าทุกคนแบบเต็มที่มาโดยตลอดเลยตั้งแต่ในวันแรกเลย นะคะใช
วันแรกๆแล้วก็
่
คาดว่าจะไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนพร้อมจะ
อื ม
อยู่เคียงข้างค่ะแต่เราก็ขอขอบคุณนะคะที่เป็นทุกเสียงกระบอกเสียงและตอนนี้การช่วยเหลือค่ะอย่างททบ5ก็เปิดศูนย์รับบริจาคค่ะแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำหรืออาหารปรุงสุกแล้วตอนนี้คนที่ยังอยู่ที่ช่วยเหลือได้เขาก็นำมาส่งให้กับเราเป็นข้าวกล่องที่ให้เราขนย้ายไปแจกซึ่ง
อืม ค่ะ อา
เราอะค่ะตอนที่
ค่ะ
พี่เองนั่งทานข้าวยังมองว่าเรายังได้ทานแต่คนที่เขาเดือดร้อนกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
สถานที่อพยพ
เขาจะยังไง
ผู้ประสบภัยตอนนี้ก็คือที่มอสามารถ
ค่ะ
รับได้ถึง 3,000 คนแล้วก็
ค่ะ
ที่มณฑลทหารบก42เองก็ยังรับได้ค่ะและไม่เพียงแต่หาดใหญ่นะคะตอนนี้กองทัพภาคที่4เร่งช่วยเหลือไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกภูมิภาคก็คือในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ท่วมนะคะแต่มันเบากว่า
ค่ะ อา
มันก็เลยถูกหาดใหญ่เนี่ยแบบมองว่าเราต้องไปโฟกัสตรงหาดใหญ่ก่อนแต่ในส่วนนี้ก็มี
อืมๆๆ แต่ในความเป็นจริงเราไปทุกที่
ใช่ค่ะ
นี่ได้กลับบ้านบ้างไหมคะอย่างงี้หรือที่บ้าน
ไม่ได้เลยอย่างเราอย่างก็พี่ตอนนี้ที่พี่นั่งโฟนอินอยู่พี่
ไม่ได้เลย ค่ะ
อยู่ที่ ในส่วนของจังหวัดยะลานะคะที่ค่ายสิรินธรค่ะก็ยะลาก็หนักนะคะแล้วก็ปัตตานีอะไรท่วมหมดค่ะค่ะ
ค่ะโอ้ยะลาก็หนัก ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะคือเห็นตั้งแต่เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่น้ำเข้าพัดเข้ายะลาก็น้ำสูงนะคะแล้วอย่างในพื้นที่ของปัตตานีนราธิวาสหรืออะไรต่างๆล้วนแล้วแต่มีผลกระทบทั้งนั้น
เต็มที่มาเลยจากวันแรก 17 พฤศจิกายนที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศก็คือมาตั้งแต่สุราษฎร์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นครคือเขาจะเป็นเหมือนที่สูงแล้วลาดต่ำสู่ทะเลก็
ค่ะ อืม
ไม่น่าคือตอนนี้เราความ กรมอุตุก็เตือนหรือสัญญาณเตือนจากเซียบอร์ดคาร์ดอะไรเตือนหมดแต่มันปีนี้มันอาจจะปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ค่ะ อืม ค่ะมันแรงมาก
ที่ผิดเพี้ยนด้วยมันหนักค่ะเหมือนมันพัดผ่านเราก็คิดว่าจะรอดตอน
ค่ะ ค่ะ
25
อา
ที่ไหนได้ยังมีมวลพายุที่ตีกลับเข้ามาก็
ค่ะ ค่ะ
ซ้ำเติมลงมาที่หาดใหญ่ซึ่งเป็นจุดหลักแล้วก็นครศรีธรรมราชตอนนี้ฝนก็ปักธงแดงอีกเช่นกันอาจจะตีกลับขึ้นไปทางตอนบนอีกเช่นกันค่ะ
อื ม อืม อา อาจจะซ้ำพื้นที่จุดเดิมๆอย่างงั้นใช่ไหมคะที่เคยท่วมมาก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะซึ่งเรารู้สึกว่ามันหนักมากจริงๆกับคือใต้ก็จะท่วมทุกปีในช่วง
อืมค่ะ อืม
พฤศจิกายนถึงธันวาคมแต่ว่าทหารก็ช่วยเหลืออันนี้เราเน้นในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยที่มันเอาอยู่อะค่ะแต่
ค่ะ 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 อืม อืมๆมันไม่ไหวจริงๆอะ
ปีนี้ในส่วนของ หาดใหญ่ซึ่งนานมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2553 ยาวนานจนคนหาดใหญ่อาจจะไม่ใช้คำว่าประมาทแล้วกันค่ะคือเตรียมพร้อมแต่ภัยมันหนักนะคะตอนนี้แบบเรารู้สึกเป็นวิกฤตของสถานการณ์จนต้องประกาศกรณีฉุกเฉินแล้วนะคะของระดับประเทศค่ะ
ค่ะ ไม่นึกอา อืมค่ะ มัน อืม ค่ะ คือมันมาทุกด้านจริงๆนะคะน้ำในครั้งนี้อะค่ะ ค่ะ
ที่ไม่เคยท่วมมาเขาชาวบ้านบอกเขาก็เลยยังเย็นใจกันว่าเราบ้านเราไม่ท่วมเนี่ยค่ะก็
อืมอืมๆ
ไม่ได้เตรียมการในส่วนนี้แต่ว่าเราก็แผนนี้เราไม่พูดเรื่องนั้นแล้วนะคะเราพูดในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆค่ะแล้วก็
อาๆไม่เป็นไรเข้าใจ อาใช่ ค่ะ ค่ะ
อยากขอบคุณด้วยนะคะทุกกำลังใจที่มีทั้งแมสเซจเข้ามาในเพจของเราหรือ
อืม ค่ะ ค่ะ
มีการจะบริจาคในสิ่งของการช่วยเหลือมาเราขอขอบคุณจริงๆค่ะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ทหารกับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประชาชนผู้ประสบภัยด้วยนะคะ
คือทุกคนเป็นห่วงอะทุกคนเป็นห่วงมากๆเราก็เข้าใจแหละว่าทุกคนทำหน้าที่กันเกินกำลังของตัวเองเสียด้วยซ้ำไปไม่ได้พักหรืออะไรต่างๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจให้มากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆอันนี้ต้องบอกว่าคือฟังทางด้านของท่านรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้าแล้วคือเข้าใจความรู้สึกเลยนะเข้าใจจริงๆนะคะทุกคนทำงานกันเกินร้อยค่ะนะคะพวกเราเองที่อยู่ทางด้านนี้เองก็รู้เลยทุกคนก็ส่งกำลังใจให้เกินร้อยด้วยเช่นเดียวกันอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าอย่างประเด็นถ้าหากว่าอย่างกรณีเนี่ยตะกี้นี้ก็เชื่อเป็นไงนะเพราะว่ากระแสหลักทุกอันเลยเล่นข่าวนี้กันหมดเลยนะคะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีการ confirm เลยว่ามันมีจริงมันมีการรับแจ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องจัดการเลยกับคนที่เป็นคนเริ่มต้นของการที่มีการแชร์นะคะในเรื่องนี้ออกไปนะคะซึ่งย้ำเลยนะคะว่าทางด้านของพันเอกหญิงผุสดีเต็มยอดรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้ายืนยันนะว่ากรณีที่มันมีการแชร์กันในโซเชียลนะคะเรื่องบอกว่ามีฮอตกที่หาดใหญ่ไม่เป็นความจริงนะคะแล้วก็ในส่วนของการที่มีการโพสต์การแชร์นี่ก็บอกต่อๆกันแล้วกันนะคะเพราะทุกคนมันจะยิ่งมีความรู้สึกว่ากังวลด้วยความเป็นห่วงนะคะคือเป็นห่วงว่าโอ๊ยจะมีใครเป็นอะไรยังไงหรือเปล่านะคะเข้าใจเลยของความเป็นห่วงของทุกๆคนนะคะแต่นี่ก็เป็นคำยืนยันนะคะจากทางด้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้าค่ะส่วนในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะ
มิ่งขวัญพระพันปี จากธาตรี สู่ชั้นฟ้า เสวยสวรรยา เคียงพ่อหลวง ทิพย์สวงเถิด เสด็จสู่สวรรคาลัย ของพสกนิกรชาวไทย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตราบนิจนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร พนักงาน และผู้ปฏิบัติงานการประปานครหลวง
เสียงอาลัย ล้นดินฟ้าสุราลัย บังคมไท้มิ่งขวัญพระพันปีหลวง พระเมตตาปกหนุนชาติราษฎร์ทั้งปวง อุ่นในทรวง สถิตใจ ไทยนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทในเครือ และผู้แทนจำหน่ายรถยนต์โตโยต้า
ค่าเรียนลูกค่าพยาบาลพ่อแม่ค่าจ้างคนงาน ชีวิตสะดุดเพราะภาระค่าผ่อนบ้าน มารีไฟแนนซ์บ้านกับออมสินให้ชีวิตได้ไปต่อ ด้วยสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ดอกเบี้ย 0% 3 เดือนแรก ดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปี เริ่มต้น 2.85%ต่อปี ยื่นกู้ที่ www.gsb.
.or.th หรือที่แอป MyMo ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มกราคม 2569 กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงอยู่ระหว่าง 1.308% ถึง 6.045% ต่อปี ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ช่วงนี้ไปกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์จากรฟมครับรฟมแจ้งปิดเบี่ยงจราจรเพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยซึ่งส่งผลให้การจราจรหนาแน่นบนถนนหลานหลวงแนะนำให้ใช้ถนนนครสวรรค์หรือถนนบำรุงเมืองทดแทนครับและเลี่ยงแนวก่อสร้างบนถนนเพชรบุรีบริเวณแยกราชเทวีประตูน้ำไปใช้ถนนศรีอยุธยาถนนราชวิถีหรือทางด่วนยมราชแทนนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 063 217 6532 และติดตามข้อมูลโครงการได้ที่ Facebook โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยรฟม.ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ครับ
ดีเซลดีเซล ดีจริง ดีจริง ดีเซลดีเซลปตท ปตทน้ำมันดีเซลปั๊มปตทดีจริงหมดช้าเครื่องไม่สะดุดเร่งแรงได้ดังใจไปได้ไกลกว่า35 กิโลเมตรต่อถัง เติมเลยน้ำมันดีเซลปั๊มปตท ดีเซลดีเซล ดีจริง ดีจริง
แกไปเที่ยวทะเลกัน ไม่เอาอ่ะงั้นไปคาเฟ่ไม่อยากไปกินหมูกระทะกลัวอ้วน โอ๊ยถ้าจะ art ขนาดนี้ต้องไปเมโทรอาร์ตแล้วแหละ แลนด์มาร์คใหม่สำหรับคนรัก art ถ่ายรูปสวยทุกมุม enjoy งานศิลป์ได้ทั้งวัน แล้วยังมีเวิร์กช็อปและ art market ให้ art ตัวแม่ได้ช็อปตลอดปี แม้แต่เลือดกรุ๊ปบีก็ไม่เหงา ไปเจอกันที่เมโทรอาร์ต MRT สถานีพหลโยธิน
ไฟฟ้าน่ารู้กับการไฟฟ้านครหลวง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่วงไฟฟ้าน่ารู้กับ MEA นะคะ ในตอนที่แล้วเราได้พาทุกท่านไปสำรวจบริเวณชั้น 3 ของพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย หรือ MEA Spark กันอย่างละเอียด และวันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ชั้น 2 ค่ะ ซึ่งมีการจัดแสดงนิทรรศการที่บอกเล่าเรื่องราว แสงแห่งความยั่งยืน Sustainable Electric Light โดยจะแบ่งออกเป็น 3 ห้องนะคะ เริ่มจากห้องแสงแห่งความเจริญ บรรยากาศในห้องนี้ให้ความรู้สึกราวกับย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งเป็นยุคเริ่มต้นที่ประเทศไทยมีไฟฟ้าใช้อย่างแพร่หลาย ผู้เข้าชมจะได้รับชมภาพยนตร์เก่า ที่ถ่ายทอดสีสันยามค่ำคืนของพระนครค่ะ ทั่วทั้งเมืองสว่างไสวเรืองรองไปด้วยแสงจากไฟฟ้า ต่อด้วยห้องกำเนิดการไฟ
ฟ้านครหลวง ย้อนชมเส้นทางไฟฟ้าจากสถานีต้นทางสู่มือผู้ใช้ โดยมีการไฟฟ้านครหลวง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2501 จากการรวมกิจการของการไฟฟ้ากรุงเทพ และกองไฟฟ้าหลวงสามเสนค่ะ เพื่อดูแลการจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพ นนทบุรี และสมุทรปราการ พร้อมไปร่วมรับฟังเบื้องหลังภารกิจอันน่าภาคภูมิใจของการไฟฟ้านครหลวง ผ่านโลโก้ MEA และวัตถุจัดแสดงจริง และสุดท้ายคือห้องที่มีชื่อว่าห้องยุทธศาสตร์ ถ้าอยากรู้ว่าตลอด 67 ปีที่ผ่านมา ผู้ว่าการ MEA เป็นใครกันบ้าง ค้นหาคำตอบได้ที่ห้องนี้ค่ะ พร้อมเยี่ยมชมงานศิลปะจิตรกรรมบนฝ้าเพดาน และห้องประชุมที่ได้รับการบูรณะอย่างประณีต เสมือนได้นั่งอยู่ในห้องทำงานผู้ว่าการในอดีต เรียกว่าเป็นประสบการณ์น่าประทับใจที่คุณจะไม่มีวันลืมเลยล่ะค่ะ พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย MEA Spark ตั้งอยู่ภายในการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบ เปิดให้เข้าชมฟรี วันอังคารถึงวันอาทิตย์ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หยุดทุกวันจันทร์ ท่านที่สนใจสามารถจองเข้าชมล่วงหน้าได้ที่เว็บไซต์ measpark.mea.or.th นะคะ
พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร
พี่จอดรถไม่ถึง5 นาทีอะค่ะพี่ออกมารถพี่ก็หายไปแล้วอะค่ะ พี่ก็ชี้หน้าเขาแล้วก็บอกให้เขาจอดรถเขาก็เร่งเครื่องเลยค่ะทีนี้เพื่อนบ้านที่ก็ตามออกไปเนี่ยเขาเห็นพอดีเขาก็กดผู้ร้ายให้อยู่ในรถอะค่ะ
ครับ
พออยู่ในรถเสร็จปุ๊บเขาก็ไปตามตำรวจมาค่ะ
เหตุด่วนเหตุร้ายไม่คาดฝัน เมื่อคุณไม่รู้จะพึ่งใคร เราพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้คุณ
ก็คือเหมือนจะชนทั้งแม่บ้านเขาชนนิติพรเราก็เลยตะโกนโวยวายเสียงดังคือเขาก็นึกไม่ออกว่าเขาจะโทรที่ไหนพอดีที่มีแอปจสร้อยอยู่พี่ก็เลยลองกด SOS จสร้อยดูเนี้ยค่ะ
ให้ทางสายตรวจเนี่ยช่วยไปดูอีกแปลงหนึ่งนานไหมครับ
แป๊บเดียวค่ะคิดว่าประมาณ15 นาทีไม่น่าจะเกินนะคะ
และคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมีแอป JS 100 ติดตัวไว้ โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android
ตัวเองเย็นนี้เปิดเตากินปิ้งย่างกันดีไหม
เขาว่าเปิดที่กินชาบูดีกว่า
เขาจะกินปิ้งย่าง
แต่เขาจะกินชาบู
ปิ้งย่าง
ชาบู
พอเฮ้อจะเปิดเตาเปิดตี้ไม่ต้องตีกันพันท้ายตามใจทุกคนไม่ว่าจะสายปิ้งย่างหรือสุกี้ชาบูก็อร่อยแบบอู้หูกันได้กับน้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบูตราพันท้ายนรสิงห์รับรองถูกใจเพราะกินคู่กับเมนูอะไรก็ฟิน
น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบูตราพันท้ายนรสิงห์เข้มข้นครบรสอร่อยจบครบทุกเมนู พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
ช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาชวนไปร่วมทริปกับทางจสร้อยกันก่อนนะคะ เที่ยวอย่างเซียนไปกับโป๊ยเซียนค่ะ ซึ่งเป็นทริป 2 วัน 1 คืนนะคะ เราเดินทางกันในช่วงของปีหน้าก็คือวันที่ 7 แล้วก็ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ ไปเมืองเก่าของเรานะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งใครๆก็ไปได้ แต่ถ้าไปกับทริปเที่ยวอย่างเซียน ไปกับโป๊ยเซียนแล้วก็ทางจสร้อยพิเศษกว่าที่ใครๆจะไปเองได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ทริปเที่ยวแบบธรรมดา นะคะ แต่ว่าเป็นการเดินทางแบบสุดพิเศษมากๆนะคะ ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยค่ะ รับจำนวนจำกัดจริงๆ เพียงแค่ 16 คู่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคานะคะ อยู่ที่ 5,900 บาทต่อ 2 คนนะคะ ก็คือต่อคู่ ซึ่งก็จะรวมแล้วนะคะ ในส่วนของค่าเดินทางนะคะ แล้วก็รวมไปถึงที่พัก แล้วก็เรื่องของอาหารจุดที่จะเข้าชมต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษสุดมากๆค่ะ ก็คือการเดินทางเที่ยวอย่างเซียนไปกับโป๊ยเซียน แล้วก็ทางจสร้อยที่อยุธยาในครั้งนี้เนี่ยนะคะ จะได้รับความรู้ข้อมูลในเรื่องราว ซึ่งเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอย่างใกล้ชิดค่ะ จากวิทยากรพิเศษก็คือคุณต้นคูณ ดร.ณัฐพงษ์ลาภบุญทรัพย์นะคะ แล้วก็เป็นความพิเศษที่จะต้องรุ้นกันสำหรับทริปนี้ เนื่องจากว่าเรายังมีกิจกรรมต่างๆด้วยในช่วงระหว่างการเดินทางนะคะ แล้วก็เป็นการร่วมสนุกร่วมกับกิจกรรมภารกิจเซียนเซียนที่มีโป๊ยเซียนเป็นกุญแจของความสดชื่นแล้วก็สติค่ะ เพื่อพิชิตรางวัลเซียนประจำภารกิจในช่วงค่ำคืนนะคะ แล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมมีการร่วมมอบรางวัลกันในช่วงกลางคืนนี้ด้วยนะคะ คือบอกไปอ่ะต้องบอกเลยว่าเข้าใจเลยว่าอย่างในช่วงปีนี้หลายคนเราจะเจอกับหลายๆเรื่องราวใช่ไหมคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่แบบโอ้สถานการณ์ต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นนี่เลยไปผ่อนคลายกันนะคะ เตรียมวางแผนในเรื่องของการผ่อนคลายกันได้เลย ไปกับทริปของทางจสร้อยเนี่ยเป็นการเดินทางแบบระยะทางใกล้ๆนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้อย่างหนึ่งคือในเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าอะไรต่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่สนใจนะคะ มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลย โทรมาสอบถามได้นะคะที่ 1137 หรือว่าดอกจัน 1808 ถามได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็สมัครเข้าร่วมทริปนี้กันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย คือต้องแอบบอกเหมือนกันนะว่าถ้าหากว่าช้านี่อาจจะแบบหมดนะคะ หมดโควต้า เพราะว่าตอนนี้ที่มีสมัครนะคะ ที่มีจ่ายเงินเข้ามานี่เกินครึ่งแล้วนะคะ แล้วเรารับเพียงแค่ 16 คู่เท่านั้นค่ะนะคะ 5,900 บาทต่อคู่ ก็คือ 2 คนนะเนี่ยคือราคานี้ค่ะนะคะก็จะพาไปรู้จักไปสู่โลกแห่งงานศิลป์ชั้นสูง ซึ่งหาชมได้ยาก แล้วก็ไปสัมผัสกับความอลังการเลยค่ะของงานประณีตศิลป์ที่พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะ ก็จะไปไขความลับแห่งศิลปะการแสดงชั้นครูที่อาคารเรียนรู้เรื่องโขนด้วยนะคะ นี่แค่ 2 สถานที่ 2 จุด 2 ที่จะให้เข้าไปชมนี่ต้องบอกว่าโหคือทรงคุณค่ามากๆ แล้วเรามีนะคะวิทยากรพิเศษเนี่ยคอยเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เราทราบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชวนนะคะมาสมัครกันได้เลย รีบๆเลยค่ะ ส่วนในช่วงนี้นะคะ 11:50 น.ดิฉันเห็นภาพอีกหนึ่งภารกิจ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าเป็นภารกิจเห็นแล้วนี่คือเรียกว่าเป็นความพยายามอย่างมากๆของทุกหน่วยงานแล้วล่ะในการที่จะช่วยเหลือนะคะประชาชนซึ่งยังติดค้างอยู่ในพื้นที่ของหาดใหญ่แล้วก็พื้นที่อื่นๆด้วยนะคะเข้าไปดูใน Facebook ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะคะเป็นปฏิบัติการนะคะในเรื่องของการที่มีการส่งอาหารแล้วก็น้ำดื่มทางอากาศค่ะนะคะ AirDrop นะคะเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนกับประชาชนซึ่งถูกตัดขาดจากเส้นทางสัญจรนะคะก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพค่ะบินลัดฟ้าเหนือพื้นที่ประสบภัยก่อนที่จะมีการปล่อยถุงยังชีพลงสู่จุดที่กำลังต้องการความช่วยเหลือนะคะอย่างที่สุดนะคะซึ่งทุกชุดล้วนถูกบรรจุด้วยอาหารแห้งน้ำดื่มแล้วก็ของใช้จำเป็นค่ะเพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะประทังชีวิตได้ในสถานการณ์วิกฤตนี้นะคะเพราะฉะนั้นเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่ดังขึ้นกลางท้องฟ้าไม่ใช่เพียงแค่เสียงของเครื่องยนต์แต่มันคือเสียงของความหวังที่ส่งไปถึงทุกครอบครัวในพื้นที่ซึ่งถูกตัดขาด ทหารทุกนายนะคะกำลังทำปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจเดียวกันเพื่อจะให้ประชาชนปลอดภัยแล้วก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วที่สุดนะคะซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทของทางกองทัพที่ไม่ว่าพื้นที่ใดเนี่ยจะเข้าถึงยากเพียงใดก็พร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนในยามคับขันนะคะเราก็จะเห็นปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่นะอย่างเมื่อตอนช่วงเช้านะคะเมื่อตอนช่วงเช้าก็จะเห็นปฏิบัติการภารกิจในการบินสำรวจว่ามันมีจุดไหนที่จะส่งอาหารหรือว่าอะไรต่างๆให้กับประชาชนซึ่งกำลังได้รับความเดือดร้อนได้รับ